แฟนคลับ FC สุดช็อก ครูก้าออกมาโพสต์คลิปจะเก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมต้องบอกว่าแฟนคลับ FC สุดใจหายพี่น้อง เมื่อเห็นครูก้าได้ออกมาโพสต์คลิปนี้นะครับผมเนาะพร้อมข้อความที่บอกว่า จะเก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำขอบคุณมิตรภาพที่ดี รักทุกคนนะ
บ๊ายบายนะคะ
แล้วล่าสุดนะพี่น้องครูก้าได้ออกมาโพสต์อีกว่า ลาก่อนนะทุกคน จะเก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำสู้ๆเด้อทุกคนนะครับผมเนาะพร้อมรูปเวทีที่โดมพี่น้องโดมสาวน้อย ซึ่งแฟนคลับ FC นะพี่น้องต่างเข้าไปสอบถามใต้โพสต์ในหลายๆโพสต์ของครูก้า แต่ยังไม่มีคำตอบจากครูก้าออกมานะครับผมเนาะแต่ถ้าเบิ่งจากโพสต์แล้วเนาะผมเนาะโพสต์ของครูก้าหลายๆโพสต์ น่าจะมีโอกาสพี่น้องที่ครูก้าจะอำลาบ้านสาวน้อยอีกหนึ่งคน เพราะก่อนหน้านี้พี่น้องหลายๆโพสต์ของครูก้าเนาะครับผมเนาะครูก้าจะเว้าถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดพี่น้องบ่ว่าจะเป็นโพสต์ที่ว่าพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง มาขนของช่วยแหน่เด้อมื้อแลง ซึ่งแฟนคลับ FC หลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหตุผลอะไรที่ทำให้ครูก้ามาเก็บของหรือครูก้าจะย้ายวง ซึ่งมีโพสต์หนึ่งพี่น้องที่ครูก้าได้แชร์โพสต์ของน้องปอมแปมออกมาเนาะครับผมเนาะพร้อมข้อความที่บอกว่า เพิ่นยังดีมีคนคอยซัพพอร์ต แล้วเลาล่ะ แต่ละมื้อแทบสิบ่มีข้าวกิน ต้องสู้ต่อไหม ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ นี่คือโพสต์ของครูก้าเนาะครับผมเนาะ ถ้าจะเว้ากันตามตรงพี่น้องก็ต้องยอมรับว่าหมอลำซุมื้อนี้เนาะครับผมเนาะอยู่ได้เพราะมาลัยพี่น้อง จะหวังแค่เงินเดือนบางครั้งอาจจะไม่พอกับการใช้จ่ายเนาะครับผมเนาะยิ่งผู้ใดมีรถส่วนตัวเอารถไปเอง บอกได้เลยว่ารายรับไม่พอรายจ่ายจริงๆนะครับผมเนาะสำหรับหลายๆคน ถ้าเว้าถึงครูก้าเนาะครับผมเนาะผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา 99% รู้จักนะครับผมเนาะ และก็ภาพจำติดตาเลยนั่นคืออีหล่าน้อยเฮาไปแต่งหน้านะครับผมเนาะ อยู่ใต้เวทีกับทางครูก้า ครูปอ แล้วก็ทางครูก้า ครูปอไลฟ์สดให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันนะครับผมเนาะ ในช่วงอีหล่าน้อยเฮาเข้ามาวงใหม่ๆ ยังไม่มีช่างแต่งหน้า ก็ได้ทางครูก้า ครูปอนี่แหละเนาะครับผมเนาะ ดูแลน้องในตอนนั้น ต้องบอกว่าเป็นครูคนแรกๆ ที่เข้ามาเบิ่งแยงอีหล่าน้อยเฮา มาดูแลอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ เชื่อว่าแฟนคลับ FC ก็น่าจะจำกันได้ ส่วนในฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะ ทางครูก้ากับครูปอเองได้ไปประจำที่วงสอง นั่นคือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็เลยอาจจะบ่ค่อยได้พบได้พ้อกับอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ แต่เจอกันทุกครั้งพี่น้องก็มีภาพอบอุ่น ภาพความสุข อีหล่าน้อยเฮาก็จะเข้าไปทักทายทางครูก้าครูปออยู่ตลอด เข้าไปสวัสดี เข้าไปกอดเนาะครับผมเนาะ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงอยู่ตลอดสำหรับอีหล่าน้อยเฮา ซึ่งผมเชื่อว่าทางครูก้าแล้วก็ครูปอเองก็คิดฮอดคิดถึงอีหล่าน้อยเฮาเช่นกันเนาะครับผมเนาะ แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายล่ะพี่น้องในฤดูกาลที่ผ่านมา ก็เลยอาจจะบ่ค่อยมีเวลาเนาะครับผมเนาะ ไปหาอีหล่าน้อยเฮา ไปเล่นกับอีหล่าน้อยเฮาปานใด ซึ่งเมื่อมีข่าวนี้ออกมาพี่น้อง ถามว่าแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮารู้สึกอย่างไรกันบ้าง สำหรับตัวบ่าวอีสานเอง บ่าวอีสานแทบจะรู้จักครูก้าครูปอพร้อมๆ กับอีหล่าน้อยเฮาเลยเด้พี่น้อง เพราะในช่วงแรกๆ เราต้องยอมรับนะครับผมเนาะว่า ก็มีทางครูก้าครูปอล่ะที่ดูแลอีหล่าน้อยเฮา แต่หลายๆ คนอาจจะเห็นครูปอมากกว่าเนาะครับผมเนาะ อาจจะบ่ได้เห็นครูก้าปานใด เพราะครูก้าเพิ่นขึ้นเต้นเนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็ต้องรีบเร่งให้ทันงานเนาะครับผมเนาะ เลยไม่ค่อยได้ออกสื่อ แต่กะช่วงแรกๆ ก็มีไลฟ์สดอยู่ตลอดกับอีหล่าน้อยเฮาใต้เวที ซึ่งภาพบรรยากาศนั้นบ่าวอีสานเชื่อว่ายังอยู่ในความทรงจำของพ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าน้อยเฮา สำหรับตัวบ่าวอีสานเองยอมรับว่าใจหายพี่น้อง แล้วก็ช็อกพอสมควรเนาะครับผมเนาะ เพราะก่อนหน้านี้พี่น้อง ตั้งแต่ยังบ่ปิดฤดูกาล เราอาจจะได้ข่าวครูปอเนาะครับผมเนาะ ที่อาจจะลงจากบ้านสาวน้อย อาจจะอำลาบ้านสาวน้อย แต่ล่าสุดทางครูปอได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะ ยืนยันว่ายังอยู่กับบ้านสาวน้อยในฤดูกาลหน้า ก็เลยเฮ็ดให้แฟนคลับ FC อุ่นใจพี่น้อง มั่นใจว่าครูปออยู่ที่ไหน ครูก้าก็อยู่ที่นั่น เพราะเราจะเห็นครูก้ากับครูปออยู่ด้วยกันตลอด ก็เลยบ่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเนาะครับผมเนาะ ที่ครูก้าได้มาเก็บของออกจากโดมสาวน้อยแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งวันที่ 13 ที่ผ่านมาพี่น้อง ทางครูก้าเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ครูปอก็ยังได้ แล่นซอยงานพี่น้อง บ่ว่าจะจัดคิวแดนเซอร์ จัดคิวเพลง ให้กับงานวันเกิดของอีหล่าน้อยเฮาอยู่ ก็ยังเห็นครูก้าออกมาโพสต์อยู่เรื่อยๆ นะครับผมเนาะ ก็เลยรู้สึกอุ่นใจอยู่เด้พี่น้อง ในระดับหนึ่งว่าครูก้าน่าจะอยู่ แม้ก่อนหน้านั้นครูก้าจะออกมาโพสต์แบบแปลกๆ นะครับผม บ่ว่าจะเป็นเรื่องเก็บของ ขนของจั่งใด ของคือหลายแท้ หลายคนก็เข้าไปสอบถามเลยว่า ครูก้าจะขนของไปใด อย่าบอกเด้อว่าจะอำลาบ้านสาวน้อย อย่าบอกเด้อว่าจะไปทางอื่น อยากให้ครูก้าอยู่กับสาวน้อย อยู่กับอีหล่าน้อยเฮาต่อไป ก็หลายๆ คอมเมนต์นะครับผมเนาะ เข้ามา ซึ่งเฮาก็ต้องเข้าใจทางครูก้าเด้พี่น้อง บางครั้งค่าใช้จ่ายของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่เท่ากัน ทุกคนก็ต้องดิ้นรนแหละพี่น้อง ในจุดไหนที่มองว่ามีโอกาสที่จะได้มากกว่า ต่างคนก็ต้องต่างดิ้นรนเนาะครับผมเนาะ อันนี้ผมเข้าใจครูก้าเลยที่ครูก้าได้ออกมาโพสต์ แล้วก็ได้มาแชร์โพสต์พร้อมข้อความ แต่นะครับผมเนาะ ตราบใดที่ยังไม่มีการยืนยันว่าครูก้าออกมาโพสต์ยืนยันอำลาบ้านสาวน้อย ก็ยังมีโอกาสเนาะครับผมเนาะ ที่ครูก้ายังจะอยู่กับบ้านสาวน้อยอีกในฤดูกาลหน้า อาจจะมีการย้ายห้องซื่อๆ เนาะครับผมเนาะ อาจจะได้ห้องใหม่ข้างนอก ก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานก็อยากให้เป็นอย่างหลังนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องรอฟังข่าวเนาะพี่น้อง คำยืนยันจากทางครูก้าอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเด้อพี่น้องเด้อ ควรคอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม